โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่าจะไม่ทำคลิปนะ ผมว่าจะไลฟ์สด แต่ว่าผมติดธุระนิดนึงนะฮะ เข้ามานี่ก็เจอตึงอีกแล้วนะฮะ เจอคุณ AVG ลุงทองนะครับ พอดีเข้ามาทันนะ เกือบไปละ เกือบไปละ ไม่งั้นไม่ได้ลุ้นนะครับ ถ้าเล่นจบไปแล้วมาดูทีหลังมันไม่มันเท่าแบบเรียวๆอ่ะ มา รอบนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกคุณ AVG ลุงทองได้เปิดก่อนนะฮะ สับฟินิกแมนผมมาที่ 3,800,000 ยุงเข้ามาไล่โจมตี ฟินิกแมนผมเสียชีวิตไป 1 ชีวิตนะฮะ แล้วก็โกเคสึผมสวนขึ้นไป 8,800,000 นะครับ ยุงก็เข้าไปไล่โจมตีโซนิกตายไปฮะ แล้วก็ฟินิกแมนก็ตายไปด้วย แล้วก็ลูกเตะราชัน ulti มาจังหวะนี้ฮะ 3,700,000 แต่ว่าด้วงคุณ AVG ลุงทองยังติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็นกฟินิกแมนลุกขึ้นมาหงลูกไฟล้วงแถวหลังมาจังหวะนี้ฮะ 2,800,000 ยุงเข้ามาไล่โจมตีเกียร์โลผมตายไป แล้วก็ยุงผมปาด โอ้โห ulti ฟรีๆไปนะฮะ ฟินิกแมนผมลุกขึ้นมาไม่มีลูกไฟก็จิกหน้าไปทีนึง แล้วก็ยุงเข้าไปซ้ำเก็บเกียร์โลไปได้นะฮะ ด้วงไม่มีลูกไฟก็ต่อยธรรมดามา ยุงเข้าไปไล่จิก แล้วก็จู่โจมพริบตาฝั่งเขาปาดมาฮะ 5,400,000 แต่ว่าฟินิกแมนผมก็ยังมีอีกชีวิตหนึ่งนะฮะ เข้าสู่ turn ที่ 2 หมัดโกเคสึครับผม น่าจะปิดฉาก เฮ้ยไม่ตายเฮ้ย แล้วก็ยุงเขาก็ถึกเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยฮะ โอ้โห นี่แหละฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบ 8 ทีมเราจะเจอกับใครนะฮะ ป๊าบเข้ามา ในรอบ 8 ทีม โอเค รอบ 8 ทีมก็จะมีผมนะฮะ คุณบาบังทำวัน คุณรูเมีย คุณจานปอครับ คุณสัวเถานะฮะ คุณพอส คุณท็อปสันนะฮะ แล้วก็คุณดิเรกวอเตอร์ คุณท็อปสันเนี่ยหลุดมาฝั่งปีศาจแต่ว่าเข้ารอบ 8 ทีมเฉยนะฮะ อย่างโหดเลยนะครับ เพราะว่าโซนิกเขา 5 ดาวแล้วนะ เร็วจัดเลย เดี๋ยวต้องมาวัดกันอีกทีหนึ่ง ผมคิดว่าฝั่งขวามือเนี่ย ผมน่าจะได้ชิงกับคุณท็อปสันนั่นแหละฮะ ส่วนฝั่งผมก็น่าจะชนะได้นะฮะ เพราะว่าความเร็วผมเหนือกว่านะ แล้วก็ยุงก็ไล่โจมตีรัวๆเลยอะไปฮะ เดี๋ยวไปรอดูรอบ 8 ทีมสุดท้ายตอนเกมเริ่มเลยนะครับ โอ้โห เกือบแล้วฮะ ยังดีนะที่มาทันตอนรอบชิงอ่ะ ผมคิดว่าจะมาไม่ทันแล้วนะฮะ ก็เป็นคุณท็อปสันจริงๆด้วยนะครับ ที่เข้ามาชิงกับผม โอเค โอ้โห ทีมเขายังโหดเลยอ่ะ ผมว่าผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ มาเริ่มมาใน turn แรกก็เป็นโซนิกเขา ตามนั้นแหละฮะแล้วก็ buff ความเร็วให้โกเคสึกับยุงมาฮะ สับเกียร์โลผมมาจังหวะนี้เรียบร้อยฮะเกียร์โลผมลงไปนอนละแล้วก็โกเคสึ ulti มา ยุงเข้ามาไล่โจมตีอีก ฟินิกแมนผมตายนะครับแล้วก็จู่โจมพริบตาปาดด้วงผมมาจังหวะนี้ฮะ8 ล้านโอ้โหด้วงผมมองเท่งเลยฮะแล้วก็โกเคสึผมได้สวนคืนบ้านครับ8,300,000ยุงเข้าไปโจมตีเมลชากาศตายไป แล้วก็ฟินิกเสียชีวิตลุกขึ้นมา ulti หลวงแถวหลังไปจังหวะนี้ฮะ5,300,000ยุงเข้าไปไล่โจมตีโบลอสตายนะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกเตะราชันจากโบลอสงัดหน้าโซนิกไปที่6 ล้านนะครับแต่ยังไม่ตายนะยุงเข้าไปโจมตีซ้ำเก็บไปได้นะฮะเกียร์โลฝั่งเขาไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าให้ยุงเข้ามาไล่จิก1ทีนะฮะแล้วก็2ทีโอเคโกเคสึผมยังไม่ตายนะฮะได้รีเลือดคืนมาอยู่ เข้าสู่ turn ที่2นะครับหมัดโกเคสึฝั่งเขาได้เปิดมา1,200,000นะครับยุงเข้ามาไล่โจมตี โอเคฟินิกแมนผมไม่ตายนะฮะยังรับตีนได้อยู่นะฮะปาดมาครับ4,900,000ฟินิกแมนผมลงไปตาย แล้วก็หมัดโกเคสึสวนขึ้นไป3,300,000ยุงเข้าไล่โจมตีโกเคสึฝั่งเขาแต่ว่ายังไม่ตายนะฮะแล้วก็ฟินิกแมนลุกขึ้นมาล้วงแถวหลังครับผมผงลูกไฟฮะ2,300,000ยุงเข้าไปซ้ำอีกเก็บเกียร์โลฝั่งเขาไปได้นะฮะแล้วก็ต่อด้วยลูกเตะราชันจากโบลอสงัดหน้าโกเคสึไปจังหวะนี้ฮะ4,800,000เรียบร้อยฮะโอเคฝั่งเขาเหลือยุงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะฮะจู่โจมพริบตาปาดฟินิกแมนผมมาอีกฟรีๆนะฮะแล้วก็หมัดโกเคสึผมสวนขึ้นไป650,000ยุงเข้าไปจิกเรียบร้อยฮะปิดฉากไปได้โอ้โห เกือบตายนะครับ โดนเขาเปิดก่อนรัวๆเลยอะเกมนี้คือแบบฟินิกแมนเป็นฮีโร่มากนะฮะรับตีนรัวๆเลยนะครับ ยังดีที่เข้ามาปรับตัวทันนะครับไม่งั้นโดนแก้ทางนี่แบบ น่าจะแพ้นะเนี่ย โอ้โหแชมป์ฝั่งฮีโร่มาเล่นฝั่งปีศาจ เกือบแพ้เขานะครับส่วนฝั่งฮีโร่ก็จะเป็นคุณ AVG Liot นะครับที่ได้แชมป์ไปในอาทิตย์นี้ แล้วก็ในส่วนของอาทิตย์นี้มากองกันอยู่ฝั่งปีศาจกันซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ